เมื่อวันที่ 20 กันยายน เวลา 16:30 น.ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นางสาวจัญญารักษ์สาธิตกิจ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายในรูปแบบที่ท้าทาย Challenge ภายในกิจกรรมมีนายสุพิพัฒน์ พัฒทอง นายพลวัฒน์วงศ์ประเสริฐ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา นายธนพรบุญประเสริฐ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายพศินภูแสน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา นางสาวสุนิสารื่นเริง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชบูรณะ พร้อมพนักงานเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา คณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดราชบูรณะบางปลา และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 230 คน โดยกิจกรรมงานที่จัดขึ้นเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดสมุทรปราการ กับองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นสนับสนุนให้หน่วยงานข้าราชการร่วมกันกับประชาชน ใส่ใจในการออกกำลังกายด้วยการเต้นตามจังหวะเสียงเพลง เป็นการส่งเสริมสุขภาพตามแบบฉบับไลน์แดนและบัสโลบเพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หันมาออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ เป็นการลดการเกิดโรคภัยที่อาจจะเกิดจากการดำเนินชีวิต เช่น โรคความดัน โรคหลอดเลือดในสมอง และโรคเบาหวานเป็นต้น